คู่รักดาราคู่ใหม่แอบควงกันเที่ยวต่างประเทศ เขาว่ากันว่าคู่นี้ถ้าเปิดตัว อกหักกันครึ่งประเทศเลยนะ เอ็มตัวแทนหมู่บ้านเอาเรื่องนี้มาพูดแบบสองมุมให้ฟังกันเช่นเคยครับผมก็เขาว่ากันว่า อกหักกันครึ่งประเทศเลยเหรอมีกูอยู่ในนั้นหรือเปล่า <laughs> แล้วมีพวกคุณอยู่ในนั้นหรือเปล่า เขาบอกว่าผู้ชายเนี่ย คน follow เกือบล้านแล้วนะ แต่ผู้หญิงเนี่ย คน follow หลายล้านแล้ว แล้วเขาบอกว่า เป็นดาราสาวชื่อดังย่านอโศกใครวะ มีคนกระซิบมาในคอมเมนต์นะว่า ใช่บอกกับนอหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ ใครพอรู้ข้อมูลนะ มาบอกบุญเพื่อนๆกันด้วย เขาบอกว่าหลายเดือนมาแล้วเนี่ยมีสตอรี่ที่ไปเที่ยวญี่ปุ่นฝ่ายผู้หญิงเนี่ยลงโซเชียลรูปไปเที่ยวญี่ปุ่น ส่วนฝ่ายชายลงแค่สตอรี่แต่สตอรี่มันก็จะลบไปตามกาลเวลาใช่ไหม แต่ว่ามุมมองภาพมันก็ทำให้คนเดาได้ว่าเฮ้ยไปด้วยกันหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ แต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่งคือเฮ้ยญี่ปุ่นใครก็ไปได้ที่เดียวกันมันก็ไปที่เดียวกันได้ ไม่จำเป็นต้องไปด้วยกันก็ได้ใช่ไหมมันเป็นไปได้หมด แต่ว่าถ้ามันไม่มี กลิ่น อายของความรักออกมาเนี่ยมันก็คงไม่มีกระแสออกมาหรือเปล่าใช่ไหมวงในเขาอาจจะเห็นว่าแอบไปตรงนั้นตรงนี้กันมาหรือเปล่าแต่ถ้ามองอีกมุมนึงเหมือนกันก็อาจจะแบบไปร่วมงานแล้วบังเอิญเจอหรือเปล่าสำหรับที่อื่นๆที่ทุกคนเคยเจอ เห็นไหม มันก็มองได้ทุกมุมแหละแต่ถ้าเปิดตัวมาแล้วอ่ะเขารักกันดีก็ต้องชื่นชมนะ แล้วก็ใครที่อกหักอ่ะ ก็ให้ผมดามใจได้นะหรือดามใจผมไปด้วยนะอะไรครับเนี่ย ก็สายเดาตัวอักษรก็ต้องมาช่วยกันเดานะ ไม่รู้ตัวไหนอ่ะช่วยกันเดาหน่อยแล้วกัน นะเราก็อยากรู้เหมือนกันแหละ